สวัสดีครับผมสหายดนตรีMusicครับ ตามที่แจ้งไว้ให้เมื่อคืน เดี๋ยวจะลงให้วันนี้แหละ เอาเท่าที่ลงให้เท่าที่ไหวแล้วกันนะครับผม ก็ตัวไหนที่ผม set up เสร็จก็ขึ้นสายทำความสะอาดก็จะทยอยเอาออกมา ลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ผมมี FG 251B Japan สวยๆมาฝากนะครับผมประเดิมให้สวยๆเลยวันนี้ นี่ลายไม้สวยมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อน ค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน ตัวนี้ผมขึ้นสายเบอร์10ให้นะ ตอนแรกจะขึ้นสายเบอร์11เบอร์11หมดอีกแล้ว โอ้ยเบอร์11ขายดีมากเลย แต่จริงๆเบอร์10กำลังดีนะครับผม มันไม่เจ็บนิ้วนะครับ ใครที่ชอบเสียงเด้งๆอ่ะ Yamaha เลย Yamaha เสียงเด้งมาก หรือว่าใครชอบที่ sound แบบหนักแน่นหน่อยก็ค่อยๆขยับสายเอาใช้พวกสายเบอร์10หรือ12ก็ได้ จริงๆ <coughs> ใช้สายเบอร์10อะกำลังดี ไม่ต้องถึงเบอร์12หรอก <laughs> เล่นดี ติดมือดีครับผมตัวเนี้ย <laughs> โอเค ผมจริงๆผมเล่นกีตาร์ไม่เก่งหรอกเล่นมูปลาไปอยู่ในวงเล่า นะครับผมโอเค FG 251B Made in Japan เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยตัวนี้สภาพถือว่าโอเคนะสภาพดีใช้ได้เลยอ่ะผมไล่จากหัวเลยละกันโลโก้ไม่มีหลุดลอกนะครับผมลูกบิดสวยเอาไปขัดใหม่นะเนี่ยผมบอกไว้ก่อนละลูกบิดอ่ะไปซื้อวีนอนมาขัดเงาวับเลยนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ขัดให้นะไม่มีเวลาเลยนะครับอันนี้ต้องขอโทษจริงๆส่วน ขอบก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ คือนักรบมันย่อมมีบาดแผลอยู่แล้วเล่นกีตาร์มือสองมันก็ต้องมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆคอสวยเลยนะครับผม มีตรงนี้นิดเดียวเห็นไหมเอ่ย นิดเดียว นะครับ ข้างหลังนี่สวยมากลายไม้ 251B เจอลายไม้สวยๆรีบคว้าไว้เลยนะครับ โอเค เต็มที่ข้างหลังเป็นพวกขนแมวไม่ เฮ้ยสวยเลยสวยเลยข้างหลังสวยเต็มที่เป็นพวกขนแมวทั่วไปข้างๆลูกค้าก็ดูไปด้วยบางทีผมอาจจะไม่เห็นอ่ะตรงนี้นิดหน่อย นี่เล็กน้อยนะครับผมไม่น่าเกลียดครับนี่ลายไม้สวยมาก โรสวูดโรสวูด ข้างๆสวย นะครับ โอเคข้างหน้า ก็สวยเลยก็เต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวทั่วไปเล็กๆน้อยๆอย่างพวกจุดเล็กๆพวกนี้มันก็ตามอายุการใช้งานของเหนือไม้มันหลายสิบปีโอ้กีตาร์40 50 ปี 60 ปีได้ สภาพนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมก็อาจจะมีบ้างริ้วรอยเล็กๆน้อยๆทั่วไปก็ตามกาลเวลาของกีตาร์นะครับผมเห็นว่าจริงๆมองแทบยังไม่เห็นเลยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย เล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผมโอเคก็ตามนี้ส่วนเรื่อง touching ตัวนี้ผมแต่งไว้ให้ touching 2.5 พอดีเป๊ะเลยนะครับผมกำลังดีไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไปนะครับผม อ่ะ touching ผมจะแต่งไว้ให้ที่ 2.5 นะครับผม จริงๆมันต้อง 2.7 แต่ว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับ โอเค ใช้ตีคอร์ดก็ได้ใช้โซโล่ก็ได้คือ กีตาร์ทรง dreadnought อ่ะมันเล่นได้หลากหลายแนว มันเล่นได้ทุกแนวแหละ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,400 บาทนะครับผมสนใจทักแชทส่วนตัวได้เลย 5,400 ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ 180 เก็บปลายทางอยู่ที่ 250 กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500 ฟังไม่ผิดครับผม กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500 ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยทำไมถึงให้มัดจำขายของเดี๋ยวรู้เอง <laughs> โอเคหยอกหยอกหยอก ก็รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้เลยนะครับผมถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าก็ทักแชทส่วนตัวได้เลย add ไลน์ได้เลย ถ้าเจอในเฟซในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัว ถ้าสนใจพร้อมปิดจริงๆ ทักแชทส่วนตัวหรือไม่โทรมาสอบถามสินค้าก่อนได้ครับผมโอเค ไม่ต้องคอมเมนต์เชื่อผมถ้าสนใจจริงๆ ทักแชทได้เลยนะครับผม เสียงเด้งดีมากตัวนี้ ราคาและรายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้ ฝากด้วยนะครับผม 251B Japan ข <laughs> อบคุณครับ